ว่าไง Hi Hello เป็นยังไง สบายดีไหม
เราก็ คบกันมา3 ปีแล้วนะ
อ๋อ
ขอโทษนะ
โอ้โห
ที่แบบว่า ทำให้แบบเสียใจหลายครั้ง
คุยไม่หยุดเลย
ขอบคุณนะ ที่ คอยอยู่เคียงข้างกัน ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ปุ้ยก็พูดกับเต้ยตลอดว่า
อือฮึ
ถ้าปุ้ย เป็นผู้ชายและเต้ยเป็นผู้หญิงอะเต้ยเป็นผู้หญิงที่พิเศษที่สุดในโลก
ฉันนึกว่าเธอตายแล้วนะเนี่ยบี ไม่เล่นเธอเป็นเดือนหลายเดือนแล้วนะ
วันนี้ ปุ้ยเป็นผู้หญิงที่พิเศษของคนนั้นของเต้ยแล้วนะเต้ยพร้อมที่จะปกป้อง
เธอเนี่ยก็ทนจริงๆเลยนะของขวัญวันเกิดของฉัน
ปุ้ย และดูแลปุ้ยไปตลอดชีวิตแล้ว ปุ้ยครับ แต่งงานกับเต้ยนะครับ
เนี่ยนะนะนะ ร้องด้วยเนี่ยร้องด้วยร้องร้องร้อง บี้ ไอบี้ ไอบี้ ไอเฟอร์บี้คุยได้
แต่งเปล่า
อ่า กันเดียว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  ไอบี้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 